ภูโน คูบ้าน สายลำธาร ห้วยสายบาท แหล่งประวัติศาสตร์ดงมูล ศูนย์ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การเกษตรลือเลื่อง รุ่งเรืองวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ มื้อนี้หมอชุสิพามาเยี่ยมชม ตำบลดูนสาดเราเนาะค่ะ ตำบลดูนสาดสิ่งแวดล้อมดี สะอาดสะอ้านเนาะค่ะ บรรยากาศดี มีภูเขา มีลำธาร มองไปทางใดก็มีแต่สีเขียวค่ะ มาฮอดหม้องอนามัย มีฮอดลานออกกำลังกายเต้นแอโรบิกพี่น้อง ยามมื้อแลงเพิ่นพากันมาเต้นซวดซวดอยู่ เบิ่งค่ะ เด็กน้อยพากันมาออกกำลังกายเตะฟุตบอล ตีวอลเลย์บอล มีฮอดยิม สิพาไปเบิ่งตำบลดูนสาด ว่าเรามีการจัดการสิ่งแวดล้อม
คุณแม่ทำดีจังเลย
ให้เอื้อต่อการดูแลสุขภาพได้แบบใดค่ะ
คุณแม่ทำสามสอสามอหนึ่งนอให้ด้วย อุบัติเหตุท้องถนนด้วยทำไมดีจังเลย
ตำบลดูนสาด ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการให้ความรู้กับคนในชุมชนให้รอบรู้ในทุกทุกเรื่อง
มีรูปที่เราไปออกคัดกรองด้วย ทำไมแม่หงาทำดีจังเลย
ทั้งเรื่องการควบคุม ควบคุมมลพิษ
ดินสิรุนแรงกว่าน้ำแม่นบอกหรือว่าคนละวัตถุประสงค์
อุบัติเหตุทางท้องถนน
ค่ะ
การกำจัดขยะ
กับน้ำชนิดน้ำกับ
แล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อม
อันเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ใช้ตัวนี้ผสม
เรื่องน้ำให้ใสสะอาด
ผสมด้วย มันกับตัวนี้กับใส่
โดยชุมชนโรงเรียน
บำบัดน้ำเสียใส่แทนปุ๋ยเคมีเนี่ยเนาะค่ะแล้วก็มันลดต้นเพราะว่ามันใส่ได้เทื่อละหน่อยหน่อยนึง
ส่วนเรื่อง การให้ข้อมูลข่าวสาร กับคนในตำบล เพิ่นมีหลายช่องทางค่ะ
ครับสำหรับเรื่องที่สามของเรานะครับมื้อนี้
วิธีเก่าเก่าเดิมเดิมก็ยังได้ผลดีอยู่เป็นระบบการให้ประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าว
ก็ได้รับหนังสือจาก
เพจ Facebook ส่วนที่เราลืมบ่ได้เลยในการกระจายข้อมูลข่าวสารของเราก็คือพ่อพ่อแม่แม่ อสม. ของเรานั่นเองค่ะ เรามีการให้ความรู้ส่งไปอบรมตามโครงการต่างต่างที่ทางที่ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน เพิ่นได้ให้ภาคีเครือข่ายสุขภาพของตำบลดูนสาด ได้มีการจัดประชุมวิเคราะห์สถานการณ์เรื่องภัยสุขภาพให้คนชุมชนได้อัปเดตอย่างทันสมัยตลอดเวลา ในการดูแลเรื่องระบบบริการสุขภาพ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดูนสาดหนึ่งแห่ง ดูแลประชาชนทั้งหมด สิบเอ็ด หมู่บ้าน ซึ่งประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้ง่าย เนื่องจากทำเลที่ตั้งของ รพ.สต.ดูนสาดนั้นอยู่ใจกลางของตำบลดูนสาดเลยค่ะ ในส่วนของการบริการสุขภาพมีทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ภายใต้การกำกับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น บุคลากรด้านสุขภาพมีความรู้ความเชี่ยวชาญ และให้บริการด้วยความใส่ใจ ส่วนจำนวนนั้นเพียงพอและเหมาะสมที่จะดูแลประชาชนในตำบลดูนสาดค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลดูนสาด นำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดูนสาด ท่านคำปูน ชัยปลื้ม ได้มีการสนับสนุนทรัพยากรอย่างเพียงพอสำหรับพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ภาคส่วนต่างต่างมีส่วนร่วมใน ในส่วนของโรงเรียน ได้มีการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมสุขภาพของทั้งคุณครู นักเรียน นำโดย ในส่วนของวัด ทาง รพ.สต. และ อสม. ได้จัดกิจกรรมลดเค็ม ลดเกลือ ลดโรค ในวัดปิ่นโตลดเค็ม ลดเกลือ ลดโรคความดันโลหิตสูง มีการตรวจวัดโซเดียมในอาหาร ให้ความรู้พระภิกษุและพุทธศาสนิกชนในวันสำคัญ และเดินรณรงค์ในวันที่มีบุญประเพณีต่างต่าง เชิงรุกนั้น การคัดกรองภาวะสุขภาพในการคัดกรองโรคเบาหวานความดันของแต่ละคนในชุมชนเป็นไปได้ยาก จึงต้องมีการรณรงค์คัดกรองเบาหวานความดันโดยเชิงรุก เคาะประตูบ้าน และศาลากลางบ้าน ได้มีการให้ความรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในตัวตามหลักสาม ส สาม อ หนึ่ง น หลังจากนั้นหนึ่งเดือนเราได้มีการประเมินซ้ำ ตรวจวัดความดันโลหิต วัดรอบเอว และเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว เปรียบเทียบกันรอบเอวและน้ำตาลปลายนิ้ว และความดันโลหิตลดลงอย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของการดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงนั้น ได้เชิญกลุ่มผู้ป่วยเข้าร่วมโครงการเบาหวานระยะสงบ ซึ่งจัดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน ทาง รพ.สต.ดูนสาด ได้ เชิญผู้ป่วยที่สมัครใจเข้าร่วมทั้งหมด สิบแปด ราย เพื่อเข้าโครงการ ดี เอ็ม Remission ขั้นแรกของการเข้าโครงการคือต้องสมัครใจ ขั้นที่สองส่งเข้าไปอบรมตามหลัก ส่วนภาพบรรยากาศในการดำเนินงานมหกรรมสุขภาพ โครงการหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพดีวิถีไทย ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอกระนวน ท่านทวิช พิมทะ เป็นประธานเปิดงานในมหกรรมหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพดีวิถีไทย
เชิญฟั งถ้อยคำสำนวน
ในปีล่าสุด และท่านผอ.
ฟังแล้วมวนมวนชวนชื่
วิโรจน์เลิศพงษ์พิพัฒน์ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน
นอุรา
ได้ให้ความรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพิ่มเติม
เฝ้าถึงสุขภาพทั่วหน้า
ส่วน อื่นอื่นนั้นขอให้ภาพได้เล่าเรื่องเด้อค่ะ
ที่พา ให้เราอยู่ดีกินดี โรงพยาบาลท่านได้ส่งเสริม เพิ่มโครงการท่านจำให้ดี วันนี้เรามาร่วมกัน ร้องสารพันร่วมสามัคคี คณะขวัญใจวัดกลางขอเป็นแนวทางสร้างสรรค์ความดี กราบคารวะทุกท่านทุกที่ หากร้องบ่ดีต้องกราบขออภัย วันที่เก้าเดือนสิงหา พี่ป้านาอา
พี่มิ่งกับคุยน้ำที่ได้เตรียมเอกสารงานเมื่อนั้นน้ำนั่นแหละไปหาพี่หาพี่มิ่งนะ
ได้ มาร่วมใจ ฟังไว้ เรื่องของสุขภาพ
เห็นบ่ทายให้บ่ทายให้
พี่น้องคงทราบว่าเป็นเรื่องใหญ่ ท่านผอ.ประสานขาดรอง คุณหมอมือทองผู้เป็นขวัญใจ เจ้าหน้าที่ก็รวดเร็วทันใจ ทำ
ตำบลดูนสาดของเรานั้นสิเป็นเมืองที่น่าอยู่บ่ได้ หากขาดความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน รวมถึงประชาชน ขอขอบคุณทุกท่านไว้ ณ ที่นี้ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สามารถติดต่อผ่านเพจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ